มานี่มานี่นี่เร็วมานี่
ตรงนี้เนาะ
ดูครับดูตาน้องไม่รู้เป็นไรครับพี่น้องครับสงสารครับนี่เจ้าของบอกว่าเจองูเห่ามันพ่นในไงคลังแซ่บมากครับพี่น้องเอ้ยดูมันทำนี่กินทั้งไม้เลยบ่ฮะ
ครับผม
ในรสชาติเป็นยังไงบอกนี่บอกท่านผู้ชมเลย
ออกหวานๆอันนี้นิดหน่อย
ออกหวานๆอันนี้นิดหน่อย <laughs> ยังไงหวานๆนี้นิดหน่อย
ไม่รู้อะ
<laughs> ดูครับเอ้ยแซ่บดูพี่น้อง แต่เนี่ยกินยังไงอ่ะเนี่ย
น่าจะเอาไปย่างกิน
ไปย่างกินโอ้พี่น้องไหนโชว์นี้ดิโชว์ นี่ครับผึ้งครับผึ้งป่าเราเรนี่ครับมิมมิม <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับน้องนุนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยกดติดตามเจ้าถิ่นตามมาแล้วพี่น้องเจ้าตาทะลักมานี่แล้ว
โอ๊ย
อันนี้มานี่มานี่มานี่นี่ครับไม่รู้ตาเป็นอะไรครับน่าจะโดนงูอันนี้หรือเปล่ามานี่มานี่นี่เร็วมานี่
ตรงนี้เนาะ
ดูครับดูตาน้องไม่รู้เป็นอะไรครับพี่น้องครับสงสารครับนี่เจ้าของบอกว่าเจองูเห่ามันพ่นในพิษใส่นี่ครับตาก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ครับโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ